ตำบลบ่อแสนทุกท่านค่ะ วันนี้ทางสมาคมดิฉันนางสาวพัฒนันท์สมใจ นายกสมาคมแม่บ้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาสร้างเสริมสุข และคณะสมาคม พบปะพี่น้อง สมาชิกแม่บ้านองค์การบริหารส่วนพังงาสร้างเสริมสุขตำบลบ่อแสนและจังหวัดพังงาก็จะเข้มแข็งไปโดยอัตโนมัตินะคะ โดยมองเห็น โดยท่านมองเห็นความสำคัญของผู้อยู่เบื้องหลังนะคะคือแม่บ้านเป็นเบื้องหลังของลูกทุกๆคนนะคะในการจะสร้างแม่บ้านให้เข้มแข็งทั้งการสร้างงานสร้างอาชีพรายได้ และการพัฒนาหลายๆอย่าง เมื่อแม่บ้านเข้มแข็งโครงสร้างเข้มแข็งนะคะ
ทุกๆท่านมา
จังหวัดพังงาก็จะเข้มแข็ง
จากแต่ละหมู่บ้านใช่ไหมคะ ในตำบลหนึ่งเราอาจจะไม่เคยรู้จักกันด้วยซ้ำแต่วันนี้เรามาเจอกันเราได้ทักทายกันนะคะ เราจะเกิดเกิดความรักสามัคคีขึ้นในหมู่คณะนะคะสองค่ะเพื่อ
แก่แม่บ้านนะคะเมื่อมีรายได้เข้ามาทางคณะกรรมการบริหารจะจัดในส่วนนี้ให้ท่าน ตอนนี้นะคะที่เรามีเสื้อใส่นะคะเสื้อ
แถวแถวหน้าผู้หญิงกันนะอ่ามันจะได้เร็วอ่าแล้วแกเจ้าหน้าที่เราก็พร้อม
นะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะคณะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะโต๊ะคอเตบนะคะแต่ละมัสยิดนะคะขอขอบคุณมากเลยนะคะ
เป็นการกิจกรรมพบปะแม่บ้านอบจตำบลบ่อแสนนะคะ เนื่องจากว่าจะเป็นการขอบคุณแม่บ้านตำบลบ่อแสน เนื่องจากวันนั้น วันที่มีการขี่ช้างชมเมืองศาลหลักเมืองนะคะมี
สมาชิกแม่บ้านจากตำบลบ่อแสนไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบท่านนะคะ ก็เลยเห็นความเข้มแข็งของแม่บ้านตำบลบ่อแสนนะคะ เราจะทำโครงการนะคะเอ่อเยี่ยมแม่บ้านทุกตำบลนะคะ วันนี้ก็ลงตำบล บ่อแสนก่อนเป็นตำบลแรกนะคะ แล้วก็ เป็นช่วงโอกาสที่ใกล้จะออกบวชแล้วนะคะ ก็เลยวันนี้มีน้ำตาลมามอบให้กับแม่บ้านตำบลบ่อแสน เนื่องจากตำบลบ่อแสนนะคะเป็น เอ่อ พี่น้องมุสลิมประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยวันนี้ได้มามอบแล้วก็ได้มาพบปะ ลงระดับตำบลนะคะ ก็ เพื่อสร้างเสริมสุขให้กับแม่บ้านตำบลบ่อแสนค่ะ ก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่เป็นสมาชิก สมาคมแม่บ้านนะคะ ให้ท่านสมัครเข้ามาได้นะคะ จาก ประธานหมู่บ้านประธานตำบลนะคะ ค่ะหรือว่าบอกผู้ใหญ่บ้านก็ได้ค่ะ บอกผู้ใหญ่บ้านบอกกำนันก็ได้ค่ะ ว่าอยากเข้าสมาคมแม่บ้านทำอย่างไรนะคะ เพราะว่าสมาคมแม่บ้านค่ะขณะนี้ทั้งจังหวัดนะคะ โดยประมาณ แปดพัน คนนะคะ ค่ะเชิญชวนนะคะมาสมัครสมาชิกสมาคมแม่บ้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาสร้างเสริมสุขเยอะๆนะคะ เพื่อความเข้มแข็งของแม่บ้านพังงานะคะ เราจะก้าวไปด้วยกันนะคะ